ยีอ้วนกินอะไร
วันนี้กินเมี่ยงดักแด้
อร่อยไหม
อ้าวกำลังจะกินหามเลย อร่อยเด้ของยายอ้วนสักอย่าง
<laughs> อร่อยดิ อ้ำ
มา
อ้ามีใครอยากกินด้วย มากินกับยีอ้วนเร็ว
มามาใครอยากกิน
เดี๋ยวลองลองชิมดู
อืมอ่ะ
อุ้ยอร่อยอ่ะอ๋อยังไม่กินเลย
อืม
อ๋อยีอ้วนมีคนแย่งแล้วเว้ยจะอิ่มไหมเนี่ย
อืม
ฮะ เอาและเว้ยวันนี้มีน้องครีม
อืมลองชิมที่ร้าน
น้องครีมมาช่วยกินนะ
ที่ร้านมีเมนูเนี้ยสั่งได้
เออ อ้ำ
อืมอร่อยอ่ะ
อืมสั่งได้นะจ๊ะ อืม
ตายละ
ปกติยายอ้วนไม่กินผัก ตั้งแต่ไปหาหมอมาหมอให้กินผักก็ต้องกินผัก
นี่คืออะไรอ่ะ
อร่อยแน่นอน
ดักแด้